ก็จะแปลกๆนิดนึง ปกติจะไม่ค่อยไม่ค่อยแสดงหน้าอย่างนี้เนาะอันนี้ก็เออลองดู ก็คือถ้าเกิดใครที่เคยดูวิดีโอในช่องเรามาสักพักหนึ่งเนี่ยก็จะเห็นว่าเออช่องเราเนี่ยใช้กล้องค่อนข้างเยอะ มีทั้ง mirrorless มีทั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา กล้องมือถืออะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าอย่างหนึ่งเลยคือเสียงจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เพราะว่ากล้องหลักที่เราใช้ตัว mirrorless เนี่ยเป็นที่ถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับ เป็น Sony เอ ห้าพันหนึ่ง ซึ่งมันไม่มีช่องต่อไมโครโฟนภายนอก ทำให้เสียงทั้งหมดที่เราถ่ายมาเนี่ยมันจะถ่ายมันจะบันทึกเสียงมาจากตัว internal mic อย่างเดียว ซึ่งเสียงมันจะอู้อี้มาก ก็เลยมีความคิดว่าอยากจะเปลี่ยน body กล้องอยู่แหละ แต่ว่ายังไม่มีงบครับตอนนี้บอกตามตรง ก็เลยว่าเอองั้นใช้วิธีอัดเสียงแยกดีกว่า แล้วค่อยมา sync เสียงใส่ตอน post production ก็เลยมองดูไมค์ wireless ไว้หลายตัวอีกเหมือนกัน ที่มันตอบโจทย์การทำงานในตอนนี้คือ อสามารถบันทึกเสียงเข้ามือถือได้ แล้วก็สามารถอนาคตถ้าเปลี่ยนกล้องคือเอามาเสียบกับ body กล้องได้ ก็เลยมาลงตัวที่เจ้านี่ครับ เป็นของ Boya นะครับ Boya ดับเบิลยู เอ็ม สาม ยู ซึ่งเราคิดว่ามันน่าจะพอเพียงกับเราว่าเราเราไม่ได้สัมภาษณ์แบบหลายคนอะไรเงี้ยนะครับตัว Boya เนี่ยมันจะมีอยู่สองรุ่นคือ ดับเบิลยู เอ็ม สาม ยู ตัวนี้ที่ซื้อมานะครับ จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับสำหรับพวก Android แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น ดับเบิลยู เอ็ม สาม ดี ที่เป็นพอร์ต Lightning สำหรับ iPhone นะครับ ก็จะมีขายแยกกันสองรุ่น เวลาซื้อก็ต้องดูว่าเราใช้กับอุปกรณ์อะไร คือทั้งสองรุ่นเนี่ยมันจะมีหัวที่เป็นแจ็ค สามจุดห้า อยู่แล้วเป็น default ทีนี้เราก็จะแยกแยกพอร์ต ยู เอส บี กับพอร์ต Lightning ต่างหาก ซึ่งจริงๆมันควรจะขายรวมเป็นชุดเดียวไปเลยเนาะเออให้มาสี่หัวไปเลย แยกทำไมก็ไม่รู้ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาลอง unbox ดูว่ามันมีอะไรข้างในกล่องบ้าง ตอนนี้คืออัดเสียงจากมือถือนะครับ ผ่านไมโครโฟนของมือถืออยู่ เดี๋ยวจะลองเทียบจากไมค์กล้อง ไมค์มือถือ แล้วก็ตัวไมค์ Boya ว่ามีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะมา unbox กันนะครับสำหรับของที่สั่งมาก็คือ wireless microphone นะของ Boya รุ่น บี วาย ดับเบิลยู เอ็ม สาม ยู เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยโอเค ข้างในก็มีการห่อ bubble มาใช้ได้นะครับ Boya บี วาย ดับเบิลยู เอ็ม สาม ยู นะครับ packaging ใหม่เอี่ยมครับ wrap อยู่ยังไม่ได้มีการแกะของแท้แน่นอน มีสติกเกอร์รับประกันนะครับ กล่องสวยงามทีเดียว ถ้ามีเสียงกุกกักนี่คือเสียงแมวนะครับ แมวมันมาวิ่งเล่นกล่องที่เราแกะไปเมื่อกี้ เปิดไงวะ เปิดด้านข้างนี้นะครับ เป็นแม่เหล็ก ใช่ กล่องดูดีทีเดียวครับ อันแรกน่าจะเป็นพวกคู่มือกับใบรับประกันนะครับ อ๋อใช่ มีสติ๊กเกอร์ Boya ให้สองแผ่น มีบัตรรับประกันนะครับ มีคู่มือ แล้วก็อะไรเนี่ย อ๋อ เป็นคล้ายๆเป็นคู่มือเหมือนกัน จะเป็นโปสการ์ด แปลกดี และนี่คือพระเอกของเรานะครับ มาเป็นเคส ที่ชาร์จแบตได้ในตัว แล้วก็ในกล่องเล็ก ตัวนี้ก็น่าจะเป็นพวกสายอะแดปเตอร์ต่างๆ อะไรวะเนี่ย อ๋อ ใบ คิว เอ ค่อนข้างแน่น อันนี้เป็น Dead Cat นะครับ มีมาให้ อันนี้ก็เป็นสาย ยู เอส บี Type C สำหรับไว้ชาร์จเจ้าตัวกล่องตัวนี้นะครับ สำหรับกล่องก็ มันจะมีสวิตช์เปิดตรงนี้นะครับ ปั๊บเปิดขึ้นมา ด้านในจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัวไมค์ตัวส่ง อันนี้คือตัว receiver ตัวรับนะครับ แล้วก็มีหัวสำหรับ receiver สามแบบ คือแบบ สามจุดห้า สองตัว สามจุดห้า มีให้สองอันเพราะว่าเป็นแบบ ที อาร์ อาร์ เอส แล้วก็ ที อาร์ เอส นะครับสำหรับต่อคอมพิวเตอร์กับต่อพวกกล้องนะครับ จะแยกกันไม่เหมือนกัน จะมีสามขีดกับสองขีด แล้วก็เป็นหัวแบบ Type C สำหรับต่อกับมือถือนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฟองน้ำกันเสียงลมสำหรับใส่กับไมโครโฟน จริงๆเสียดายอย่างเดียวคือเคสมันน่าจะยัด Dead Cat เข้าไปได้ด้วย แต่มันไม่มีช่องให้เก็บแล้ว เสียดายเลยต้องเก็บแยกนะครับตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวส่งนะครับที่เป็น ไมโครโฟนในตัว จะสังเกตว่านี่มันจะมี ขั้ว พินอยู่ข้างใต้นะครับ กล้องไม่โฟกัส ใกล้เกินไป นี่ครับเป็นพินอยู่ข้างล่างสำหรับไว้ชาร์จ เมื่อใส่เข้าไปในเคสนะมันจะชาร์จ เนี่ย พอเราใส่ไปในเคสปุ๊บมันจะชาร์จแบตทันที แต่ว่าเราน่าจะต้องแกะพลาสติกออกก่อนใช่ไหมรู้สึกมันจะมีพลาสติก แปะอยู่ก็ต้องแกะพลาสติกออกก่อน ก็จะมีปุ่ม สำหรับ mute ไมโครโฟนสำหรับปิดไมค์นะครับสำหรับเวลาที่เราอัดอยู่แล้วเราอยากปิดไมค์ไม่ให้เสียงเข้าเราก็กดตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นปุ่ม volume เพิ่มเสียงลดเสียง ด้านนี้ก็เป็นคลิปหนีบเข้ากับปกเสื้อนะครับ ฟองน้ำก็ เสียบเข้าไปเลย เป็นสี่เหลี่ยมธรรมดา นี่เสียบไปแล้วก็เป็นประมาณนี้นะครับ กันเสียงลมได้ เดี๋ยวขออนุญาตแกะตัวพลาสติกออกเลยนะ โอเค ส่วนเจ้านี้ก็จะเป็นตัวรับสัญญาณนะครับ ก็จะมีปุ่มปิดเปิด แค่นั้นเลย ตรงกลางนี่เป็นที่สำหรับต่อตัว connector สามอันนี้นะครับ โฟกัสสามอันนี้ ในที่นี้เราจะใช้มือถือเนาะ เราก็ต้องต่อตัวที่มันเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ตัวนี้ วิธีการใส่คือสไลด์เข้าไปเลย แกรกนี่มันจะเป็นแบบนี้ พอดีว่าตอนนี้มือถือใช้อัดเสียงอยู่ก็ขอเอาเครื่องเก่า Pixel สาม เอ็กซ์ แอล นะครับ ที่เป็น Type C เหมือนกันมาเป็น demo แต่ว่าเครื่องนี้เปิดไม่ได้นะ brick อยู่นะก็เสียบเข้าไปเลย นี่แบบนี้ ง่ายๆ เข้าใจว่าน่าจะแบตหมดอยู่หรือเปล่า เราต้องแกะนี่ก่อนเนาะนี่ครับ พอเราเปิดมาถ้ามันกระพริบสีฟ้านี่มันกำลังเข้าโหมด pairing นะครับ เพื่อจะจับคู่กับตัวรับแต่พอเราเปิดทั้งคู่ปุ๊บครับแป๊บเดียวพอมันหยุดกระพริบคือมัน pairing กันเรียบร้อยแล้วคู่นี้ก็สามารถใช้งานได้แล้ว ถือว่า pair เร็วมากนะครับสำหรับการ unbox คงมีแค่นี้ โอเค เดี๋ยวไปดูการทดสอบกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบตัวไมโครโฟนทั้งสามตัวนะว่าเสียงจากแต่ละตัวเป็นยังไงบ้าง ก็คือเสียงจากไมโครโฟนของกล้อง Sony เอ ห้าพันหนึ่ง นะครับ แล้วก็เสียงจากการอัดด้วยมือถือ Pixel โฟร์ เอ็กซ์ แอล นะครับ แล้วก็เสียงจากไมค์ Boya บี วาย ดับเบิลยู เอ็ม สาม ยู นะครับ ว่าแต่ละตัวเสียงแตกต่างกันอย่างไร ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าอันนี้อัดอยู่ในห้องนอนที่บ้านซึ่งค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วเสียงก็จะก้องนิดนึง สังเกตได้จากคลิป unbox ก่อนหน้าเนี่ยเสียงจะก้องกว่าตอนที่ถ่ายเมื่ออยู่ที่ออฟฟิศนะครับ เสียงจะก้องกว่าเยอะเลย เดี๋ยวเราลองกันดูว่าในสภาพห้องแบบเนี้ยไมค์ทั้งสามตัวเสียงจะแตกต่างกันยังไงนะครับ เริ่มต้นจากอันนี้คือเสียงจากกล้อง เอ ห้าพันหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้
เสียง เข้าใจว่าน่าจะเสียงซ่าๆกว้างๆก้องๆนะครับ เดี๋ยวลองเปรียบเทียบกับเสียงจากการอัดด้วยมือถือ Pixel โฟร์ เอ็กซ์ แอล นะครับ ที่วางอยู่ข้างๆกันอ่ะ
กล้องนี้อยู่ห่างประมาณเนี่ยสุดปลายแขนพอดีนะครับ ระยะห่างก็ไม่ถือว่าไกลระยะระยะที่แบบสามารถทำ vlog ได้เลยนะ ถือถ่ายเสียงจะประมาณนี้ คิดว่าน่าจะคุณภาพดีกว่าไมค์กล้อง Sony เอ ห้าพันหนึ่ง ในระดับหนึ่งอยู่ เพราะว่ากล้องไมค์ของมือถือมันมี noise cancellation อยู่ คิดว่าน่าจะโอเคนะครับ
แล้วก็เดี๋ยว ทดสอบไมค์ Boya ดูว่าเป็นยังไงนะครับ ขออนุญาตต่อไมค์แป๊บหนึ่ง
โอเค อันนี้ต่อไมค์ Boya แล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมโอเค ขออนุญาตปรับกล้องนิดนึง นี่นะครับ ไมค์ Boya พอเหน็บกับปกเสื้อก็จะเป็นประมาณนี้ ข้อดีคือขนาดมันเล็กมากเลย แล้วก็ไม่เกะกะ ไม่ ดึงสายตา จนเกินไปนะครับ เราเป็นเหน็บ ไว้อย่างนี้แล้วก็พูดเสียงคิดว่าน่าจะโอเคนะว่าอันนี้ผมใส่ฟองน้ำกันลมไว้ด้วย นะครับ แมวตื่นมากวนอีกแล้ว อันนี้คือแมวของผมเองเจ้าเติงนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเค ไม่แน่ใจว่าเสียงไงบ้าง แต่คิดว่าน่าจะดีกว่าทั้งสองตัวนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับ อาจจะไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่ ถือว่าลองทำคลิปรีวิวดูแล้วกัน เร็วๆนี้น่าจะมีได้ออกคลิป ขึ้นเหนือ ก็จะได้ทดสอบไมค์ Boya ตัวนี้ภาคสนามจริงๆนะสักทีว่าเป็นยังไงนะครับ คิดว่าน่าจะโอเคขึ้น ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ